แก้ตัวไปล้างตากัน5 โมงแลง
สวัสดีครับมื้อนี้พามาเที่ยว มาเบิ่งงานแข่งเรืออำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมจับสลากนะครับ
มาเที่ยวแข่งเรือเอาอันนั้นมาขายนำ ได้ระบ่แนวกิน เอาหยังคือบ่กินปมเนี่ย
บริเวณหน้า
ฮะ บ่อยาก
สำนักงานเทศบาลตำบลชานุมานนะครับก็ร่วม
บ่อยาก
สินค้าครับมาอุดหนุนครับสินค้าจากชุมชน
บึด พี่น้องเฮากำลังมานั่งชมเรือ
นะครับเป็นการร่วมกระจายรายได้ครับ
มื้อนี้จะเป็นแข่งเรือหน่อยแข่งเรือหน่อยซะก่อนมื้ออื่นจะแข่งเรือใหญ่ครับ
ส่งเสริม เศรษฐกิจครับและก็สนับสนุนสินค้าทางการเกษตรของชุมชน
ก็พากันนั่ง รอเชียร์เรือครับ เพิ่นจะแข่งได้2รอบ3รอบแล้วครับ
ครับ เศรษฐกิจครับช่วยกันครับไทยช่วยไทย ชมบรรยากาศริมโขงครับสวยสดงดงามครับเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดอำนาจเจริญครับอำเภอชานุมานเรา
นกกระทาหัน
งามห้วยแก่งหินแผ่นดินน่า
เพิ่นจะแซ่บขนาดเลยลูกชิ้นใหญ่ กุ้ง กุ้งทอด โอ้หุ่นน่ะฮะหัวในมะขาม มะขามเว้าในมะขามมียังมาขนาด เกาหลัดโอ้โหทั้งคนแหงหลายตัวทั้งแนวขาย แนวกินมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ คน ห่านข้า อ๋อมันยังเนี่ย ครับ
ผม
มา ไม่แต่แนวกินเป็นตาแซ่บ ผู้ใดมาก็อย่าลืมแวะด้วยครับพี่น้องมื้อนี้มื้อแรก มื้อสองมื้อสามยังมีอยู่ครับ มีโอกาสก็แวะมาเลยแต่ข้าวจี้บ่นี่ อ้าวโธ่ใส่กรอก
เขากี้
ใส่กรอก
เสียหมด
ข้าวจี่เกาหลีครับพ่อ
โอ้นั่นข้าวจี้เกาหลีโอ้
เกาหลีมาหอดอุบลมาหอด
โอ้ยข้าวจี้เกาหลีวันจริงๆเลย
คือเขากี้ใส่ไข่
เออ บะจางบะจาง บะจางแซ่บๆทางหูลู่เห็นแต่ใน ซีรีส์จีน มาจากเยาวราช สินค้าจากเยาวราชมีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตานัวเป็นตาอีหลีแหละ บ่นัวและหวานกรอบแซ่บอีหลีแหละครับ ร้านค้าสินค้าจากเยาวราชว่าซั่น แมงไม้ทอด
หากุ้งมัน
ฮะ
หากุ้ง
โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ทอดใหม่ๆเลยนะ
คนใหม่ๆเลย
ปุ่น
วาดกรอบๆแมลงทอดนะ
ดักแด้แห้งทอด
แมงสะดิ้งทอด วาด นะ ยอดน้ำซอสแซ่บขนาดนี้นี่
บ้านกด
30 บาทบ่ครับ
มาเรียนต้นมาศรีอยุธยา
30 บาท
และร้านอาหารครัวท้องตา
เออ ฮะ
โดย
เออด้วงมะพร้าวก็มี ด้วงมะพร้าวหนอนไหม
กาแฟเฮโข1,000 บาท
แมงสะดิ้งจิ้งหรีดกุ้งทอดโอ้ยเป็นแต่แนวเป็นตาอยาก
ร้านอาหารครัวเจ๊บุ๊ก 1,000 บาทร้านธงชัย
กล่องละ35
การช่าง
3อย่าง100
ร้านธงชัยการช่าง
ขนมเบื้อง
1,000 บาท ร้านเทคนิคการไฟฟ้า
ถังแตก
1,000 บาทร้านถนัดพาณิชย์ 1,000 บาทร้านก๋วยเตี๋ยวทองเพ็ง 1,000 บาท ร้านทีโฟน
โอ้
1,000 บาทนะครับร้าน
แม่น
โอโต้เอ็ก
เออมันเป็นร้านค้า
รัฐวงศา 500 บาทร้านปทุมราชอะไร
บูธ เออ พนักงานใหญ่ๆเลยนะ อ๋อพุ่นอิหยังบ่แม่นอันตัวเฮาอยากกินอยู่อันธาตุพนมบ่ อันแม่น
ยออะไรยนต์
กะละแมบ่แม่นอันที่เฮาแวะอยากกินอยู่ธาตุพนมบ่
500 บาทร้าน
เออ
ก่อสร้าง500 บาท
เอาแม่
ภูมิ
เออ
500 บาท
โอ้ตำดากกูแล้วเนาะหามเลย อิหยังนี่ ตำกระเทยเฒ่าตำแหลกบ้าชื่อร้านคือเป็น ตำกระเทยเฒ่าตำแหลกว่าซั่นบาดมื้อนี้เพิ่นแต่งตัวงามๆเด้เป็นตาแซ่บ มื้อนี้มื้อแรกยังอีก2มื้อก็มีโอกาสมาก็แวะเลยครับ ทางออกไปทางนี่ละ ทางสถานีตำรวจนี่ล่ะครับโอ้ยเพิ่นน่ะบักพริกเพิ่นก็ เป็นตาแซ่บเด้อครับพุ่นน่ะครกใหญ่เนาะตำครกใหญ่อย่างดีโอ้ <laughs> อีหยังหัวขวัญอีหยังผู้สาวหัวขวัญอีหยังครกใหญ่มีอันนั้นบ่ <laughs> ฮะหัวขวัญหยังเนาะ <laughs> โอ้ยอ่ะ
บัวบ่ได้จะลกสับจากตัวละโรงพยาบาลใครจะใส่หมวกมานี่
พุ่น
กันว่าใส่หมวกนี่กระหม่อมปางลบทอกระหม่อมเนี่ยเป็นไข่เนี่ยขี้ห้อนขึ้นรถโอ้ยแซ่บอีหลีเด้อส้มตำวิสบุมแซ่บอีหลีสุดจิตสุดใจขอขอบคุณขอบใจไปยังส้มตำวิสบุมครับตำกล้วยโอ้ยบ่เสือไปซิมเบิงครับไปซื้อไปซิมเบิงแซ่บอีหลีครับแต่ใครเขาเพิ่งก็จะแซ่บด้วยนั่นเองยำหมดเปลือกผมได้พยาสุภเวศมันแซ่บตามกันได้เดี๋ยวขึ้นไปเด้อไปจับ
เออ
ถูกลำเรือเด้อขึ้นไปจับเที่ยวที่หนึ่งนั่น สิงสาครไปหรือเปล่าสิงสาคร
สิงห์สาครสอพุทธศักดิ์และกิ้งกับเทวารี ต่อด้วยนกปลาวาน นางเหลาเงิน แก้วฟ้าไม่ใช่นี่ที่สามทีมนะครับเด้อไป
ใช่
ไปรีบเด้อครับเด้อไปผ่าลูกทีมงานของเขาผู้จัดการทีมเรือไถได้ไพ่ก่อนได้พักก่อนมีความได้เปรียบเนี่ยไพ่ก่อนต้องเปลือยก่อนมีแห้งกว่านะครับ
ฮะ โอ้ เห็ดปวกจิก
นี่คือหลักการวิทยาศาสตร์การกีฬาเด้อ
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกไก่น้อย
ไพ่ก่อนเดี๋ยวเศร้าเมยก่อนเดี๋ยวมีแห้งครับเนื้อที่มีการเซ็ตตัวเข้าโต ผ่อนคลายได้ดีกว่านะครับส่วนรางวัลที่หนึ่ง1,800 บาทไปด้วย แล้วรางวัลที่หนึ่งเรื่อง8,000 บาทคันที่เลยคัน
จิโปม
เลือดได้เป็นต้นเลยนะครับ
100ต่อ 120อยู่
ครับ
งานแข่งเรือ
ยินดีต้อนรับครับพี่น้องเด้อหาที่หาหมองได้กับเด้อคุณนะ
ชานุมานมื้อนี้
ประชาสัมพันธ์ไปยังกองเดี๋ยวสิใส่ร่องน้ำนะครับเด้อจะน้อยนี่หามนะครับเด้อ
เพราะว่าประเทศขาดเนาะขาดเกินวันนี้ก็รู้สึกว่าความมวลความตื่นกำลังจะเกิดขึ้นที่หน้าน้ำเทศบาลตำบลชานุมานครับในช่วงที่เราทหารนะครับหลังจากที่สินค้าการเกษตรของชุมชนนะครับว่าคุณคุณเอามาตั้งมาว่างอะไรนี่ยังมีผักกิน
หามใส่ร่องน้ำ
มีอัน มักตัวมักแตงมักโต้ไปอุดหนุนกันได้ครับว่าสินค้าการเกษตรชุมชนนี่เป็นการส่งเสริม เป็นการ กระจายรายได้นะครับกับไปซอยกันได้ครับอุดหนุนกันคนนั่งพยาบาลห้องบาลระวังนะครับหาหัวก็ไปจะได้ขับกระบองปากเลยรถของเราวีวีปากแตกคนละมิยาแก่ปากแตกคนนี้ หันหลังไปเพราะพยาบาลเป็นหัวใจป่วยผมก็ได้ใช่ไหมนั่นหันหน้ามาทั้งโค้งอยู่คนนี้ โอ้ยเรือลำนี้คือไปครับท่าน
สวย
สว
พี่น้องเคลื่อนหินของเฮามาแล้วบ่เนาะผู้สาวตอพอ
โอ้ยผู้ใดให้20แขน20 ขา
โอ้ ย
ผู้ใดเสื้อสีแดงเมื่อยังนอนนอนจะพูดคือคนนี้
โอ้อะ ถือว่าเป็น สิ่งที่
ดูจากสภาพลำเรือเรียวยาวนะครับ ไม่แน่นอนครับ ครับแน่นอนเลย ครับพ่อค้าแม่ค้าครับขอให้ขายดีขายดีนะครับเด้อนักท่องเที่ยวขอยินดีต้อนรับครับเทศบาลตำบลชนวันยินดีต้อนรับครับนั่นโดยท่านนายกคนรุ่นกระแสเอกพ่อค้าแม่ค้าขายดีขายดีเด้อ
ไอ้เก่งโลกกลางปีกเฮ็ดหยัง ลมดีเนาะ ลมดีครับ ลมพัดวิวจากแม่น้ำโขงขึ้นมาเย็นสบาย ศูนย์แข่งเรืออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้วันที่10งานจะเปิดวันที่11มื้ออื่นครับ มีมื้ออื่นแล้วก็ฮอดวันที่12แล้วครับ ทางพี่น้องคนฝั่งลาวมากก็จะขึ้นท่าหม่องนี้แหละครับ เป็นจะท่าอยู่ฝั่งนี้ท่าขึ้น เอา เห็ดปวกเห็ดไข่ จีปอมจีรอ100 ต่อ 120เห็ดเผิ่งก็ยังมีอยู่เนาะ โอ้มาพอกันอยู่พี่อีกล่ะมาสู่หม่องคือกันเนาะยาย
มาคู่มือได้ทุกคนนะ
เป็นบ่ โอ้ ขามมาแต่พุ่นบ่ โอ้ยพุ่นน่ะมาคู่มือมืออื่นก็มาอีกเนาะ
พุ่นแม่นเบิดเด้อน่ะ
แม่นนะเดี๋ยวโอ้ยจีปอมจีรอ
ข้างล่างนี่ก็แม่นเบิดเด้อแม่ โอ้เฮงตีเฮงหลาย
หลายขนาดเลย
มันมาแต่ไสเนาะคือหลาย อันนี้เฮ็ด
เห็ดปวกจากลาว โอ้ย พุ่นน่ะ
ทางบ้านเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์ครับ
พุ่นน่ะ บ้านเพิ่น โอ้ย กำลังออกเนาะ เป็นโลบ่นี่ยาย เออ ถุงจักบาทละแนวนี่ ถุงละ 100 ปาติโท เดี๋ยวนี้ถุงบักใหญ่ถุงละ 100
เห็ดหยังล่ะ เห็ดปวก
ทางพุ่นก็ยายแล้วเฮ็ดหยัง จิโปม 120 คือเก่าบ่แม่ 120 คือกัน ของแม่เพิ่นก็ 120 คือกัน บ่ทันได้นับใส่ถุงอยู่จักหน่อย มันเหย้าอยู่เนาะ มันบ่เต้นเนาะ ธรรมดาคันบ่เหย้าเต้นโดดเต้นโด่งนั่นนี่
เต้นหั่นแหละ คันอัน
เต้นบ่
เฮาก็ระวัง
เออ
และเขา
เออ ร้านค้ากำลังตั้งร้านอยู่ครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรก แต่มื้อเปิดงานก็คือมื้ออื่น พรุ่งนี้วันที่ 11 เปิดงานครับ จะมีขบวนแห่อิหยังและได้ยินเพิ่นประกาศอยู่ โอ้ นี่ศาลาดีเนาะ ดีคักศาลานี่ ศาลานอนเย็น สุดแค่นี้บ่งาน โอ้
โอ้ นั่งพักก่อน
ท่าเรือ ฝั่งลาวเพิ่นก็สิมาขึ้นนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นยังเปิดให้ขึ้นนี่เนาะ ลาวเนาะ
แม่น เดี๋ยวต้องมาเขาก็มาดอก ถ่ายอยู่นี่ล่ะ
เออ เรือกำลังวอร์มครับ กำลังซ้อมว่าซั่นเถาะ จักหน่อยเพิ่นสิปล่อยเรือแข่งอยู่มื้อนี้ จะเป็นเรือน้อยก่อนครับ เรือน้อย มื้อนี้จะเป็นเรือน้อย แข่งขันเรือน้อย มื้ออื่นเปิดงานก็จะเริ่มแข่งขันทั้งอันนั้นแหละ รอบคัดเลือก วันอาทิตย์บ่ วันที่ 12 จะเป็นมื้อชิงชนะเลิศ เห็นเพิ่นติดป้ายประกาศว่า 10 11 12 ว่าซั่น ก็สิแม่นชิงชนะเลิศวันที่ 12 เนาะ คือวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้วันศุกร์ มื้ออื่นวันเสาร์ วันที่ 11 เปิดงาน ปล่อยมาอีกแล้วครับปล่อยมาแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแข่งแล้วครับเริ่มปล่อยเรือลงมาแล้ว ที่มองตาเปล่าจะเป็นสี่ลำเรือ จะเป็นเรือเล็กก่อนครับ โอ้ยหลักไส้อยู่พุ่นครับ หลักไส้อยู่ไกลๆพุ่น เพราะมันยังอยู่หม่องกลางอยู่พุ่นหลักไส้อยู่ทางพุ่นทงไทยปิวสักแง่งอยู่พุ่นล่ะหลักไส้
สาครกำลังเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมา เปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมา
เข้าเส้นชัยไปแล้วแต่เฮาอยู่ไกลเลยบ่เห็น
รายงานผล
เส้นชัยจะอยู่พูนไกลๆพุ่น
เที่ยวแรกครับ
พี่น้องลาวกำลังเข้ามา
ครับพี่น้องผมโอ้ย
พี่น้องทางสปป.ลาวกำลังเข้ามาอยู่ครับ
นะครับนำมาเกือบครึ่งช่วงลำเรือ
โอ้ย เฮาอยู่ไกลโพดบ่เห็นเส้นชัย
สิงห์สาครปี้ขนาดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาฟังการรายงานผลจากคณะกรรมการฝ่ายเส้นชัยครับอย่างเป็นทางการว่าใครจะเข้าอันดับ1 2 3และ 4ครับ
โอ้ แม่ค้าบ่เพิ่นได้อีหยังมาแน่นอนเนาะ
โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆครับฝีพายแต่ละ
ซองเหมือนกัน
จัดจ้านกันทั้งนั้นครับ
บุญแข่งเรือพี่น้องลาวก็มายังมาขายของกันอยู่เนาะ จะเป็น พวกของป่าบ้านทั้งฝั่งลาวพุ่นล่ะครับ จะเป็นจิโปมเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกจิโปม
เอาละครับเดี๋ยวรอ
ดินก็อยากโล่มเนี่ย
ผลการแข่งขันในเที่ยวที่หนึ่งครับ มาลุ้นกันครับ
ห่วยห่วย ระวังเดินล่มเด้อมันมึนเนี่ย เอ้ย มื่น
นะครับร่องน้ำที่สองครับ
โอ้ยเบิ่ง ว่าแม่นข่อยสิได้เบิ่งคนมื่นบ่
รอสักครู่
เออ
นะครับ โอ้ บ่เกือบครับผมร่มเราก็ยกจากแนวนี้ไม่
โอ้ได้หยังใหญ่ เดี๋ยวนี้มาขายบ่ โอ้จิโปมเนาะ นั่นคือบ่เหยียบไม้คือเขา โอ้ยเนาะ ได้หยังได้จิโปมนี่ได้เฮ็ดบ่ โอ้ ได้จิโปมหมู่กำลังนั่งถ่าเต็มอยู่โอ้จิโปมหลายๆหมู่นั่งถ่าอยู่ห่มม่วงหลายๆ ไป โอ้ยแดดเนาะไปขึ้นไปก่อน เพิ่นได้แนวมาขาย ขายแล้วก็เที่ยวแข่งเรือต่อเนาะ <laughs> โอ้ยข้ามก่อน โอ้ยเนาะเออใครอยู่มีหมองล่างอันนั้นอยู่โอ้ มันเป็นน้ำรถใหม่ๆมันก็เลยมีตมพี่น้อง มากันระหว่างแรกขึ้นมันสิเมือนพุ่นนะ จิโปม จิโปมกันใส่ขี้แล้วก็มีตัวนี้แช่เย็นมาตัวนี้เพิ่นใส่ขี้แช่เย็นมา บ่เจ้าขายอันร้อยเท่าใดแม่
ของอันเขาเจ้าได้จ้ะ
บ่ตัวเจ้าขายนี่ไหม ร้อยต่อ120อยู่บ่เขาขายกัน โอ้100ต่อ120ครับพี่น้อง ไปขึ้นขึ้นขึ้น มันแดด <laughs> ได้ของฝากของตอนมาหาพี่น้องนั่งพี่น้ำ โอ้ยแดดวิ่งเลย มาอีกรอบแล้วครับมาอีกรอบแล้ว ปล่อยมาอีกรอบแล้ว รอบนี้3ลำเรือเป็นเรือเล็กอยู่ครับ เอ้าจ้ำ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 
แก้วฟ้ามีชัยก็แรงขึ้นมาแล้วครับแก้วฟ้ามีชัยก็แรงขึ้นมาแล้วเอาละครับน้องปาวานก็ใจใหญ่กดเข้าไปหนีตามหนีตามน้องปาวานหนีน้องปาวานหนีแก้วฟ้ามีชัยตามตีเข้าไปตีเข้าไป
สองลำข้างหน้าสูสีกันไหม
แก้วฟ้ามีชัยจาก
ลำที่3เบิดแห้งแล้วบ่คือจำบ่ไป
จากลำน้ำที่สองนะครับแล้วก็ลำน้ำที่น้องปาวาน
อ๋อจำจำจำ เห็นนะ เส้นชัยอยู่ทั้งพูน ท่องเที่ยวท่อง ชาติไทยปิวแวงแวงอยู่พุ่นละ หน้าเทศบาลพุ่นครับ อ๋อ ร่องน้ำที่หนึ่งที่สามสูสีกำลังชิงกันอยู่ครับ ร่องน้ำที่สองนี่จะ ไปบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เอายาวยาวยาวจำจำจำโอ้โอ้ สู้กันไปเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันเลยร่องน้ำที่สอง เออร่องน้ำที่สองบ่ทันโอ้ย ร่องน้ำที่หนึ่งหรือร่องน้ำที่สามชนะ โอ้ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับร่องน้ำที่สองสู่บ่ไหวเลยชะลอหยุดไปละ รอบที่สองของแข่งขันเรือเล็กวันนี้งานแข่งขันเรือ ประจำปี 2568 อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับผม สาวก่อน ถามจังไดพุ่นยางอยู่ทางไกลพุ่น เพิ่นมาเที่ยวแข่งเรือหุ่นเรือกำลังมาเรือกำลังสิขึ้นไป เรือกำลังสิขึ้นไปเข้า จุด ปล่อย ตอนนี้จะเป็นเรือเล็กก่อนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ฝีพายเนาะ